JK โนสวัสดีค่ะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ อยู่ติดเขตเทศบาลอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะคะ บ้านพร้อมที่ดินยกแปลงเนื้อที่รวม 1 งานค่ะ แปลงเดียวกันอำเภอเดียวกันนะคะ ที่ดินติดเขตเทศบาลค่ะ เดินทางสะดวกอยู่ใกล้แหล่งชุมชน เอกสารสิทธิ์ถูกต้องนะคะ เป็นที่ดินโฉนดค่ะ พร้อมโอนได้เลยนะคะ ราคาแปลงนี้ 650,000 บาทค่ะ ต่อรองได้นะคะ เจ้าของต้องการขายยกแปลงนะคะอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองค่ะ สนใจทักคุยรายละเอียดหรือนัดเข้าชมแปลง ติดต่อทักหาผู้ขายเพื่อนัดหมายล่วงหน้าและนัดดูสถานที่ โทรคุยได้เลยนะคะ ติดต่อเจ้าของตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ ในวันนี้ JK โนต้องลาไปแล้วนะคะ ก่อนจากกันท่านก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วย สวัสดีค่ะ